สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งไทยและกับฝั่งลาวนะครับเนาะ และผู้อยู่ต่างประเทศ ทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทครัวพาเลาะครับ มื้อนี้บรรยากาศ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ ผม ก็เลย ได้กรีดยางก็เลยสิพากัน ไปฉีดปุ๋ยปุ๋ยหมักครับปุ๋ยหมักฉีดปุ๋ยหมักให้ให้ยางก่อน เบิ่งบรรยากาศผมจะพาไปเบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ยเมฆอยู่สูงขนาดครับมื้อนี้ เอา ไปกันได้เลยครับ นะครับอุปกรณ์ของเฮาก็ได้ ไปกับรถกู้ชีพคือเก่าแหละ รถลุยป่าลุยสวนครับรถคันนี้ รถพ่วงข้าง ก็หนทางก็เป็นทางลูกรังนะครับเด้อนี่ทางไปสวน พัฒนายังบ่ฮอดนะครับยังบ่ทั่วถึงอยู่ สวนนี่เป็นโลโลปลาอย่างแล้วครับ โลปลาอย่างแล้วมาปลูกมันสำปะหลังครับ ปลูกมันสำปะหลัง อ๋อ อาจจะมาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ เอาครับบัดนี้มา มาเบิ่งปุ๋ยหมักนำกันครับ ปุ๋ยหมักตัวนี้ หมักไว้หลายปีแล้วเลยครับ สามสี่ ปีอะ บ่ได้ฉีดจักเทื่อ เดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อน โอ้ โอ้ฝนตก โอ้ครับ เดี๋ยวไม่ไม่แย่มันก่อน โอ้ยมันติดจังได ไม้เยอะ ไม่แย่ โอ้เหม็น โอ้นี่บ่ปานใดครับนี่ บ่บ่ยังบ่ขึ้นน้ำอยู่ แต่ก็เอาไว้บ้านครับตุยทางนี่ ยังบ่ขึ้นน้ำครับตัวนี้ หนอนบ่หนอนบ่เกิดครับ แม่หนอนแม่มันบ่เกิดมันเป็นมันจะเป็นหนอนตัวเป็นแม่ตัวไง เอาไว้บ้านไว้น้ำห่มอยู่เด้ครับนี่ บ่เกิด บัดเอามาไว้สวนยางแล้ว เกิดหนอนครับ เพิ่นว่าคันบ่เกิดหนอนมันบ่เป็นปุ๋ยเพิ่นว่า เอามาเบิ่งทางนี้ครับ ทางนี้ไว้สวนยางตลอด โอ้ มาไว้ซ้ำกันละโอ้กินแห้งก็ทางนั้นครับนี่ทาง ต้นทางน้อย เออนี่ครับเห็นบ่ได้ละได้ละ มักทุกอย่างครับอยู่ในนี่ มันจะเป็นน้ำตรงร่วงเลย ตอนมันจะฟูขึ้นมาข้างบนอยู่ อืม รายการครับอันนี้ วิธีหมักปุ๋ยเฮาก็ใส่ นี่แหละครับใส่ ใส่พอดอครับ พอดอเจ็ด เฮาก็ไปขอนำ กรมพัฒนาที่ดินนะครับ ก็สิมีบอก แจกฟรีครับนี่บ่ได้ซื้อ อันนี้แค่ได้เป็นตันครับเลย พอดอหนึ่ง ทำปุ๋ยหมักหนึ่งตันครับ สำหรับตัวนี้มัน เป็นพอดอหก ปุ๋ยหมักคือกันล่ะครับหมักพวกเศษ อาหารพวกเศษปูเศษปลา เพิ่นก็มีบอกครับ ใส่น้ำจากลิตรใส่ ใส่พอดอไปที่ผมเฮ็ดนี่บ่ ผมใส่พอดอซองหนึ่ง ใส่น้ำสิบลิตรครับ แล้วก็ ใส่อัน ผลไม้อีกสิบลิตรพวกผักพวกเนี่ยสิบ สิบกิโล แล้วก็ซื้อน้ำ กากน้ำตาล กากน้ำตาลมาใส่ แล้วก็ ซื้อ ดี เอ็ม นะครับ สารละลาย พืช เราก็คนให้มันเข้ากัน เราก็เติมเรื่อยๆครับเศษอาหารเขาเศษอาหารเหลือเขาก็ เอามาเทใส่เทใส่เรื่อยอันนี้ผม ไม่ได้มาเทใส่ดนละอันนี้ เดี๋ยวฉีดปุ๋ยมื้อนี้แหละครับฉีดสวนยาง ฉีดสวนยางฉีด จะละ เอาพอแล้วเราก็ไปฉีดน้ำกันได้แล้วครับเอาครับบัดนี้เขากับ เขาก็ ใส่น้ำปุ๋ยหมัก ลิตร ลิตรกว่าครับนี่ขวดโคกนึงนี่แหละครับ ต้นน้ำถังหนึ่งครับถังหนึ่ง กล่องเอาแต่กล่องเอาแต่น้ำนี่ครับ ก็ใส่มันจะไป ตันท่อ ตันหัวฉีด แต่ว่าเป็นจากกากมันก็เป็นปุ๋ยที่แบบว่ากับ โอ้ครับครับครับ
พัดกันไป ไปโดนก้นหม้อค่ะ
เสร็จแล้วเราก็คนคนให้มันเข้ากัน เอานี่แหละครับคนเลย เรียบร้อยครับเรียบร้อย แล้วก็ฉีด แล้วฉีดตามร่องยางนะครับบาดนี้ แล้วเราก็ฉีดตามร่องยาง นี่ครับฉีดตามร่องตามต้นเลย ฉีดน้ำโคนยางอะครับน้ำร่อง ปุ๋ยหมักครับ บ่มีพิษมีภัยครับ ฉีดต้นชละ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับ